สวัสดีครับเสี่ยอามครับสวัสดีครับสวัสดีครับพรานน้ำครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็ออกหากินนี่เราพี่น้องเนี่ย กำลังปล่อยลุยเอ้า <laughs> ยังก็แล่นหาเจ้าของมาเลย <laughs> สูตรได้อีก
หาอยู่ว่าซั่น นี่เป็น
นั่นละอยู่นั่นละนี่เจ้าเบิ่งทางไปขวยอยู่นี่
โอ้ไฟเอาเพิ่นแหม
ฮะ
เดี๋ยวเพิ่นคือคักแท้
ว่านี่แหละ
นี่นะ
พี่น้องเดี๋ยวตามกันต่อครับหนูขวยนี่ จะสิได้บ่ได้ตัวมันก็ได้
มันออกฮะ
ออกแล้ว
อ๋อก็บ่จูบว่ะ
มันใหญ่หรอบ่ จังได เป็นไงคือบ่
หาที่มันบ่ถือ เจ้าหาลูกไปเนาะ
โอ้ทางมันเที่ยวอยู่เด้
มันขึ้นตัวนี้เนาะ
ทางเที่ยวดีไร เกินหญ้าตายโอ้ยมันกัดหญ้าใหม่ๆอยู่นี่ หนูมันเที่ยวอยู่ หากินไก่บ่ฮะ โอ้เป็นแต่เอาตอกมาสั่นดีไรเลย
มันตื่นมาเดี๋ยวทันบ่
มันออกนอกคุณบ่ จังใด ทางดีไรบูปลามาเนี่ย <coughs> เออบ่ถือเข้าไปแล้วกลับไปแล้ว โอ้หญ้ามันหนากลับไปแล้วกลับไปหาเจ้า หญ้ามันหนาคือจะว่าตีบ่ได้ไหม เข้าไปในป่าเนี่ยตัวบ่ใหญ่เลย หญ้ามันหนา
อู้ลงกันแล้ว
แม่นบ่
แล้วลงแล้ว
โอ้ยมันเกิดมูลออกต่ำออกมานี่ ตีบ่ถือเนาะ ว่าไม้มันหญ้ามันหนาคือจะว่า <laughs> ขี้ไล่เด้อ เป็นไง
หู
ฮะ
หูหนูอยู่ว่ะ
หูหยัง
จังว่า น้ำมาให้มึงดู
ยังไง
เดี๋ยวบูดถอดมา มันบ่มีหูไปเด้
บ่ หูใหญ่บ่ซั่น
นี่เด้ มันคุยนี่ผลมันเหรอ
โอ้มันคือเป็นถึงหูหนูอยู่
เออ
มันเปียวมันบ่
ข้างในมันเปียไหม ข้างในมันรีบไหม
บ่ทั่วติ ไป เอาเข้าหูเอาบ่ได้แล้วพี่น้องเนี่ย แล้วก็สิฝากไว้ก่อนคือเก่าละ เที่ยวหน้าเขาว่ากันไหมมันหลายหูครับ
หูนึงแต่สองหู
เย่ เป็นก๋วยเก่ามันน่ะเนาะ ไปไป ไปมองไหมมองไหม โอ้ยนายเด้อตีว่าถือไป <laughs> ไป เอาอยู่นี่ละอยู่นี่ละ นั่นน่ะโอ้คือควบแห้งแท้ เดี๋ยวเดี๋ยวเอามา เอาอยู่ในนี่แล้วพี่น้องหนู <laughs> นี่อยู่ในนี้
แล้วคือว่าขึ้นล้างขั้ว
โอ้ข่อยย่านมันอยู่ใต้เด้ นี่ทั้งใต้มันเป็นตะออกแล้วนะ เฮ้ยแค่อยู่นี่ เสร็จละ เป็นเศษกระเบื้องทับกันบ่อยู่นี่เอาแม่ เอาแม่เสีย ว่าโดดน้ำโดดน้ำโดดน้ำลงน้ำแล้วลงน้ำแล้ว
ตัวนี้เลย
ตัวใหญ่ตัว ลงน้ำลงน้ำเมื่อกี้เห็นอยู่
โอ้ยบอดี้ปิดทำงานแล้วนะ
โอ้คดีฐานก็บ่เหลือแล้วเนาะ เพราะว่าที่ขึ้นฟังแล้วบ่ขึ้นดอก บ่ขึ้นดอกกลาง เจ้าไปเบิ่งรถ
ไปตั้งพุ่นไปตั้งพุ่นไปพุ่นนั่นอันนี้นี่นู้นน่ะ นี่นี่
เมียนอยู่บ่
เงี้ยเงี้ย นี่นู้นน่ะ
เดี๋ยวเจ้ายังย่างใส่ไฟใส่ อึ๊บเรียบร้อยครับ เรียบร้อยอีกแล้วพี่น้อง ขึ้นมาพี่ตาลมา ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่ เดี๋ยวช่างไหนล่ะ ขึ้นมาพี่ขึ้นมาพี่ตาล ตาลตาล น้ำตาลทำงานอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยคันบ่มีน้ำตาลก็สิบ่ได้กินนะไปข้างบนไปข้างบน ไปข้างบนไปข้างบนมาพี่มาพี่ตาล ขึ้นมานี่ขึ้นมานี่ ตาล ขึ้นมานี่ไหม มานี่นี่ ลงแบวไปเสีย
ตามมา มานะ พอแล้วพอแล้ว
ปาน้ำลงแบวเจ้า ดึงหางดึงหางมาพี่ตาล
ทาน
ตาล
พี่ตัวนึง
อ๋อ บ่ให้ความร่วมมือด้วยบัด <laughs> เดี๋ยวล่ะ จับเอา
พอ
เรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้องแต้มแรกครับ
ไงล่ะ
สวยงามไร <laughs> เสียม โอ้เสียน้ำตาลคือเก่าครับผมมันๆครับไปโอ้บิ๊กฟุตคือเก่าไป มาเบิ่งอีกตัวข้ามีอีก ไปเบิ่งอีกตัว ต้องรีได้หนีอีกละ เห็นไหม โอ้ยมันอยู่ในกระเบื้องนี่ บ่ได้แท้ มันเป็นกระเบื้อง นี่ ในที่สุดก็เรียบร้อยพี่น้องแต้มแรกครับ พอวังเว้นนั่นเขาเจ้ามาเกี่ยวเขาอยู่นี่พี่น้อง เขาเจ้าว่าเห็นมันแลนเขานี่แหละก็เลยเอาลูกน้องออกมาครับเนี่ย น้ำตาลไปทั้งไหนบุเนี่ย แต่อีปิด จังว่าเขาจะเห็นว่าเห็นหลายตัวอยู่นี่อยู่ในกระเบื้องนี่ เป็นกระเบื้องเนี่ย นี่ ปุ่นปุ่นไปน้ำกันมั้งไปน้ำกันเราบุ เป็นกระเบื้อง อยู่นี่เขาจิบย่างอีกเลยท่านก็จะว่าเลี้ยนขึ้นหลายตัวมันบอก นี่เป็นกระเบื้องเลย ขอดีๆในกระเบื้อง ฮะ บ่ บ่ <laughs> <coughs> พูดละเลี้ยนลงไปพูดละ สองตัวเด้ อ๋อเลี้ยนอีกแล้วพี่น้อง จะกี่ไปอยู่คู่ไหน
ผมตีว่าสื่อผมเลยเตะมัน
<laughs> ตกน้ำเลยเจ้
เออบ่เตะมันลงให้หน้าเลยล่ะ
บ่
ไล่เลยจ้ะ
ฮะ
ไล่ขั้นนี้นะ
เอาเขาก็สิไป
ฟังเจ้าฟัง ไล่มาฟัง
ก็ต้องไปลัดเปิดตัว
อ๋อนี่หวยนี่ซื้อละ
นี่ มาลัดแม่มาลัดซื้อควายพี่แล้ว มาลัดซื้อควายพี่ พี่ควายมันน่ะ เป็นควายเก่า
หาบุญไว้เลย
แล้วเราต้องมาลัดซื้อควายพี่ มันตัวเก่า
หน้าแล้ว
มันตัวเก่านี่ปะ
ลงให้หน้าแล้ว
มันตัวเก่าปะข้างไหน
มาอะไรเดี๋ยวลงไหลลงให้หน้าเขาแล้วเนี่ย
โอ้ย
ทำงานอีกแล้ว
<laughs> เอ๊ะสิแม่นอีหลีปะ มาลัดซื้อขวยนี่ไม่ทาแล้วเนี่ย โอ้ยคือแลนลอยคุ้นลอยทบัด
อากาศมันเย็น
มันหู้อยู่บ่ โอ้มันเป็นคู่ใหญ่อยู่เด้เนี่ย เป็นตะมีอยู่เสีย คู่ใหญ่อยู่ เป็นตะมีหนูอยู่ ลัดรถ
มีน้ำด้วย
เออ ว่าเขาก็เบิ่งได้อยู่
การลงน้ำอยู่เนาะ
ลงก็ลองดู เพราะว่าที่ไปทางเจ้าหมดละ หนู ไปทางที่อามหมดแล้วพี่น้องหนู <coughs> งั้นมันไป โอ้ยหรอบ่ เนี่ยมันกวดอีกแล้วเด้เนี่ย เข้าฮูอีกเด้เนี่ย เนี่ย กวดตุ๊บๆ อยู่เนี่ย โอ้ โอ้ ทางดีเด้ โอ้ย พี่ขวยบักใหญ่บาดนี่เสียเอ้ย โอ้ย ขวยบักใหญ่ เข้าฮูละพี่ พู้นน่ะ ต้องฮู้ <laughs> ตัวขวยมันตัวเดียว โอ้ย พี่ห้อยกัดฮอดเขา <coughs> พี่ขวยมันอยู่พี่ เขาข่อย
ไปบอกไป เดี๋ยวมื้อรุ่นพอมาเซเว่นพออีกพอมาอุดออก ไปบ่เอาลูกมา ถอย ถอย ไป
โอ้ย หนูเข้าฮู
พอ พอ ไป
มา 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 ตาลมา
เบิ่ง เบิ่ง ถอย ต่อตัวไม้ไป
ไป เดินนะ ไป โอ้ แสดงว่าหนูหลายอยู่ด้วยนี่
มา ให้ใหญ่อยู่ไสล่ะ ให้ใหญ่ให้ใหญ่บ่
นี่เด้
บ่ได้ให้ใหญ่ผมใส่มา
อ่ะ พี่น้องครับผม ยิงแต้มครับ มื้อนี้ เก่าเหมือนเดิมครับ หมานอีกคือเก่าครับ นี่ตัวเดียวครับ บ่ ที่จริงก็พอหลายตัวอยู่พี่น้อง เข้าฮู <laughs> เอาบ่ได้ครับ เดี๋ยวมื้อหน้าพุ่นละ เดี๋ยวสิไปยามเว็นครับ ค่อยว่ากันพี่น้อง กำลังดังไฟครับ เดี๋ยวลกคน เขาจะเข้าตู้เย็นไว้คือเก่าแล้วครับเนี่ย ตู้เย็นไว้คือเก่าพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วพี่น้อง ถือว่าหมานได้อยู่ได้กินคือเก่าผม กะนี่ ฝีมือน้ำตาลคือเก่าแล้วพี่น้อง อ่ะ สวัสดีครับผม